สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับว่านอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นว่านที่ให้คุณทางด้านเมตตา อย่างล้นเหลือเลยนะคะ ว่านมหาเสน่ห์หรือว่าว่านดอกทองนะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขา ตั้งแต่ปลูกมานี่เป็นดอกตลอดทั้งปีเลยนะคะ อันนี้ก็กำลังนี่ค่ะกำลังจะขึ้นดอกอีก มีคุณทางด้านเมตตานะคะ ปลูกไว้ในร้านค้าร้านขายเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม ว่านมหาเสน่ห์หรือว่านดอกทองนะคะ คนโบราณเขาบอกว่า ถ้ามีดอก ให้รีบเก็บดอก อย่าให้เหี่ยวคาต้น แต่ว่ามันอยู่ที่ความเชื่อนะคะ ความเชื่อของคนโบราณ แต่เราก็ไม่ได้มีเวลามานั่งดูทุกวันว่าจะออกดอกไหม จะเก็บตอนไหน ก็ถ้ามีเวลาก็มาดูอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาเก็บไป ให้คุณทางด้านเมตตาไหม ที่เราปลูกมานะคะ ก็ดีนะคะ ก็มันอยู่ที่เราด้วยอะค่ะ การที่เราจะสร้างความเมตตาเราก็ต้องพูดจาให้ดี ให้มีความเมตตามาจากข้างในด้วย ถ้าเราดีกับใคร เชื่อว่าคนเขาก็รักเราอยู่แล้ว อันนี้เป็นความเชื่อทำให้เสริมทางด้านกำลังใจนะคะ เป็นพุ่มใหญ่มาก อันนี้เขาบอกว่าให้ปลูกวันจันทร์ข้างขึ้น จะยิ่งดี จะยิ่งเพิ่มความเป็นมหาเสน่ห์นะคะ อันนี้เป็นดอกทองตัวเมียนะคะ ลักษณะดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ พุ่มใหญ่มากเลยค่ะ เป็นพุ่มใหญ่มาก แล้วก็เขาจะเป็นวงออกมานะคะ ตีวงออกมา อันนี้แยกออกไปแล้ว อันนี้เป็นว่านมหาปราบ นะคะ อันนี้แยกใส่กระถางมาอีกกระถางหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ออกดอกแล้ว ปลูกไม่นานค่ะ มีคุณทางด้านเมตตานะคะ ลองหามาปลูกดูนะคะ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะคะ ยินดีแบ่งปันนะคะ ลองเอาไปปลูกเสริมความเมตตากันนะคะ ขอบคุณค่ะ